มาครับมาครับ วันนี้ส่งงานกันแล้วครับกับ d-max All New นะครับ 2020 นะครับตัวนี้ 12 นิ้วในตู้ฟาดนะครับ และมีไฟ RGB เปลี่ยนสีได้นะครับตัวนี้ 12 นิ้ว 180 ครับ เลือกหนังเป็นดำล้วนนะครับ ไฟลำโพงเป็นชมพูทั้งคันนะครับคันนี้ ครับ มาเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่แผงหลังนะครับ ตัวนี้ power ขับเสียงกลางนะครับ เป็น 460 ครับจากกาเทียครับ ตัวนี้ตัวแรงเลยนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ คาปาสำรองไฟนะครับ ตัวนี้ 1 ล้านไมโครครับผม ก็ตัวนี้ไว้ขับ sub นะครับ RS 1500 นะครับ.1จากค่าย YSK นะครับ โอเค แผงหลังจะเป็น 8644 นะครับ ไฟในวงลำโพงเลือกเป็นสีชมพูทั้งคันเลยนะครับคันนี้ โอเคครับ มาดูต่อครับด้านหน้า ตัวนี้จะเป็นแผงประตูครึ่งท่อนใหญ่นะครับ ประตูครึ่งท่อนใหญ่นะครับ เป็น 8644 เหมือนกันนะครับ 8644นะครึ่งท่อนใหญ่หนังดำทั้งคันนะครับคันนี้ ครับ power ใต้เบาะตัวนี้เลือกใช้เป็นGT 460 นะครับ จากค่ายกาเทียมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ตัวแรงเลย ไปต่อกันที่ PM นะครับ PM 7 band นะครับ จากค่าย YSK ตัวนี้ตัวแรงเลยนะครับ โอเค ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ 12 นิ้ว 180 นะครับ ตัวนี้ แม่เหล็ก2ก้อน ตึงๆกันเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเร่งเสียงให้ดูนะครับ ครับก็บอกฟิวด้านหน้านะครับ ใช้เป็น 3 ตัวนะครับ มี A1 A2 A3 นะครับ นะครับตามนี้เลย โอเคกระบอกฟิวนะครับตัวนี้ คลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ